การกำชับการทำงานของผู้ว่าราชการจังหวัดโดยท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะคะซึ่งท่านก็ได้ออกมาพูดว่า
อืม
ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นผู้แทนของรัฐบาลนะคะในการทำงานดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ครับ
ซึ่งในการทำงานนี้นะคะถ้าไม่สามารถที่จะทำได้ก็ต้องเปิดโอกาสให้คนอื่นมาทำแทน
อืม ใช่แล้วครับโดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงกรณีเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นเรื่องแรกเลยคุณผู้ชมครับเรื่องของปัญหาศูนย์อพยพได้มีการขอคืนพื้นที่ครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคนที่ทำหน้าที่ในการบริหารจัดการก็ต้องเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดของจังหวัดนั้นๆด้วยเพื่อที่จะต้องการพื้นที่คืนเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ทั้งโรงเรียนเพื่อที่จะทำการเปิดการเรียนการสอนเรื่องนี้ครับกระทรวงมหาดไทยมีสถานที่รองรับหรือไม่ท่านก็บอกว่าต้องไปดูนะครับให้ให้เรียบร้อยเรื่องนี้หลักใหญ่ใจความคือหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งจะเป็นผู้ประสานงานกลางแล้วก็ดูแลบังคับบัญชาข้าราชการในจังหวัดก็ต้องไปทำหน้าที่ร่วมกันประเมินสถานการณ์กับทางทหารผู้ว่าต้องประสานกับทหารให้ชัดเจนในเรื่องนี้แล้วก็หน่วยงานอื่นๆด้วยไปดูเรื่องของความปลอดภัยด้วยให้ถูกต้องชัดเจนในกรณีนี้ครับมีอดีตสสและอีกหลายคนเนี่ยออกมาพูดเรื่องนี้ด้วยบอกว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เรื่องของการบริหารจัดการเงินบอกเงินไม่ถึงมือประชาชนด้วยถ้าเป็นเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นปัญหาของผู้ว่าราชการซึ่งก็ได้มีการบอกไปแล้วด้วยว่าต้องทำหน้าที่ให้ดีเพราะตอนนี้เนี่ยประชาชนที่อยู่บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยเดือดร้อนมากมีปัญหามากถ้าผู้ว่าไม่สามารถทำหน้าที่ได้อย่างที่บอกแล้วก็ต้องพิจารณาตัวเองนะต้องทำหน้าที่ให้เต็มที่ไม่ให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต้องดูแลประชาชนให้เต็มที่ขณะนี้ครับรัฐบาลเนี่ยทำในหลายเรื่องแล้วนะทั้งในเรื่องของการเยียวยาท่านภูมิธรรมบอกแล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยถ้าผู้ว่าอยู่ตรงนั้นแล้วผู้ว่าไม่สามารถเป็นตัวแทนของรัฐบาลในการบริหารได้เนี่ยก็ต้องพิจารณาแล้วนะว่าผู้ว่าเนี่ยบกพร่องเรื่องอะไรที่หลายคนออกมาพูดให้ไปคุยกับผู้ว่าที่อยู่ในจังหวัดให้ประสานกันอยู่ตอนนั้นตอนนี้ทำอย่างนั้นแบบนั้นแบบนี้นะครับก็ให้แจ้งความชัดเจนมาเพราะว่าผู้ว่าเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่เองได้กำชับเรื่องนี้ไปแล้วย้ำนะครับว่าต้องทำหน้าที่ให้ได้เพราะผู้ว่าเนี่ยเป็นตัวแทนของรัฐบาลดูแลประชาชนในพื้นที่ทำไม่ได้ก็ให้คนอื่นมาทำแทนโอเคหรือไม่นี่
อืม ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ อืม อืม ค่ะ ใช่ค่ะ นะนะคะก็เป็นความเด็ดขาดที่เกิดขึ้นนะคะในขณะที่การประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือว่า จี บี ซี นั้นนะคะเมื่อวานนี้ค่ะก็ได้มีการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.และก็อาจจะมีความจำเป็นนะคะที่จะต้องประชุมคณะรัฐมนตรีชุดเล็กเพื่อที่จะนำความเห็นของคณะเลขานุการมาร่วมประชุมนะคะ แล้วก็นำข้อมูลต่างๆนี้มอบให้กับคณะเลขานุการที่ร่วมประชุม จี บี ซี ในช่วงเช้ามาพิจารณาด้วย ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับรายงานนะคะ ในส่วนของกรณีฝ่ายกัมพูชาที่ไม่สามารถจะตัดสินใจอะไรได้ จะต้องโทรกลับไปขอความเห็นจากทางพนมเปญก่อน จะทำให้การประชุม จี บี ซี ไม่ราบรื่นหรือไม่ ในส่วนนี้คุณภูมิธรรมก็บอกนะคะว่าตนเองไม่ได้อยู่ตรงนั้นก็ไม่ได้เห็นว่าเป็นอย่างไรนะคะ
นี่นะครับก็ยังคงเป็น
อืม
แปด ข้อหลักนะครับที่ต้องบอกว่าวันนี้ขึ้นโต๊ะเจรจา
ค่ะ
จี บี ซี แล้วด้วยอย่างที่เกริ่นบอกไปในชั่วโมงที่แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรายละเอียดทั้งหมดอยู่ในห้วงเวลาของการเจรจาการประชุม
อืม ค่ะ ใช่
จี บี ซี ด้วยนะครับซึ่งรายละเอียดจะมีการแถลงกันในช่วงบ่ายๆนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ติดตามกัน